สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก
ทำอะไรอะแหมอารมณ์ดีชนะพี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม้มีค่าทั้งนั้นเลยนี่นา พี่จะเอามาปลูกในที่ดินสปก.พี่ไม่กลัวผิดกฎหมายเหรอ
มันจะผิดได้ยังไงล่ะ นี่ไง
ฮะ
ก็ข้าติดตามข่าวที่หน้า Facebook ของสปก.ปลูกได้เลย
จริงเหรอ
จริงครับ เกษตรกรที่มีที่ดินสปก.สามารถปลูกไม้เศรษฐกิจได้แล้วครับสปก.ได้ร่วมลงนาม MOU กับกรมป่าไม้เพื่อส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับพื้นที่และที่สำคัญในอนาคตยังจะเป็นแหล่งสร้างรายได้ และเป็นมรดกให้กับลูกหลานด้วยครับ
ว้าว แบบนี้ก็ดีสิ
ไม้เศรษฐกิจปลูกได้เสริมรายรับขับเคลื่อนความยั่งยืน
ขับเคลื่อนความยั่งยืน สู่พื้นแผ่นดินทองคำ
สู่ผืนแผ่นดินทองคำ
กลับมาในช่วงนี้นะคะ พาคุณผู้ชมนะคะ ไปที่โครงการธนาคารอาหารชุมชนตามพระราชดำริบ้านนาป่าแปกตำบลหมอกจำแปะอำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะอยู่บนเขาเลยค่ะ แต่ที่นี่นะคะกรมพัฒนาที่ดินเขาเข้าไปและเข้าถึงนะคะ พร้อมทั้งสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรที่นั่นนะคะ มีการปลูกพืชปลอดภัย โดยใช้เทคโนโลยีชีวภาพต่างๆ ของกรมพัฒนาที่ดินนะคะ งดการใช้สารเคมีทางด้านการเกษตรค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะเป็นผลดีทั้งต่อตัวเกษตรกรเอง ผลผลิตที่ได้และส่งตรงไปยังผู้บริโภคด้วย ติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
โครงการธนาคารอาหารชุมชนฟู้ดแบงค์บ้านนาป่าแปกอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2543 โดยการจัดสรรพื้นที่ทำกิน และส่งเสริมทำการเกษตรอย่างต่อเนื่อง การปลูกพืชผักเมืองหนาวที่ปลอดสารพิษ เกษตรกรและคนในชุมชนบ้านนาป่าแปกแห่งนี้ ได้รับความรู้จากการอบรมและส่งเสริมงานด้านต่างๆ จากสถานีพัฒนาที่ดินแม่ฮ่องสอน ที่คอยผลักดันเกษตรกร ให้สามารถปลูกพืชผักปลอดภัย โดยใช้เทคโนโลยีชีวภาพต่างๆ ของกรมพัฒนาที่ดินเรื่อยมา จนทำให้เกษตรกรปลูกผักปลอดภัย มีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้น
พื้นที่ตรงนี้ อยู่ใกล้กับ ศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตอง ชาวบ้านที่ อยู่บริเวณนี้ ได้สัมผัสได้รับทราบถึงพระราชกรณียกิจต่างๆตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 9 เป็นต้นมานะครับโดยเฉพาะ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่มีพระราชดำริให้ สร้างโครงการธนาคารอาหารชุมชนขึ้นมานะครับ และได้เคยเสด็จ มาในพื้นที่แห่งนี้ รวมถึง ในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็เคยตามเสด็จมาด้วยในปี 2544 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ มีการเสด็จอีกครั้งหนึ่งของพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อปี 2547 นะครับ เพื่อดูความก้าวหน้าของธนาคาร อาหารชุมชนแห่งนี้ ชาวบ้าน ได้นำหลักคิด ปฏิบัติในพื้นที่ตรงนี้อย่างต่อเนื่อง จนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของชาวบ้านเองแล้วนะครับ
ตั้งแต่ เป็นธนาคารอาหารชุมชนฟู้ดแบงค์ขึ้นมานะคะ เกษตรกรในพื้นที่ก็สามารถมีรายได้ต่อเนื่องอะค่ะ ทั้งหน้าฝนทั้งหน้าหนาวค่ะ ค่ะจะเป็นปลูกผักปลูกพืชผักตามฤดูกาลนะคะ ถ้าเป็น หน้าหนาวก็จะเป็นผักเมืองหนาวนะคะ แล้วก็จะเป็นตระกูล ประเภท กะหล่ำหัวใจอย่างเงี้ยค่ะกะหล่ำดอกบรอกโคลี่หมู่นี้นะคะ จะอยู่ ช่วงหน้าหนาวจะปลูกได้สมบูรณ์ดีนะคะ ถ้าเกิดเป็นพืชหน้าฝนก็จะเตรียมเป็นฟักทองนะคะ ฟักทองข้างคก ฟักทองญี่ปุ่นค่ะ ถั่วผักยาว ถั่วแขกนะคะ คะน้า ฮ่องเต้กวางตุ้งหมู่เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ในโรงเรือนค่ะ ทางสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็จะแนะนำในการใช้ปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็ ทำปุ๋ยหมักพด1นะคะ ทำปุ๋ยน้ำหมักพด2นะคะ เพื่อ ใช้ในการผลิตทุกๆรอบนะคะ
สถานีพัฒนาที่ดินแม่ฮ่องสอนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกผักที่หลากหลาย โดยการงดใช้สารเคมีทางการเกษตร ซึ่งเป็นผลดีกับตัวของเกษตรกรเองแล้ว ยังส่งผลดีไปยังตัวของผู้บริโภค และสภาพแวดล้อมในพื้นที่ อีกทั้งยังเป็นพื้นที่ต้นแบบให้กับเกษตรกรพื้นที่อื่นๆได้อีกด้วย
ทางพัฒนาที่ดินแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็จะ มาสนับสนุนในเรื่องของปุ๋ยหมักพอดอ น้ำหมักชีวภาพ รวมถึงปูนโดโลไมต์นะครับสำหรับปรับปรุงบำรุงดินให้กับเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่ม โครงการธนาคารอาหารชุมชนแห่งนี้นะครับ เพื่อให้เขาจะได้ มี การลดต้นทุนการผลิต และก็เพิ่มผลผลิตมากยิ่งขึ้นครับ คือตั้งแต่ที่มีการส่งเสริมให้เกษตรกรตรงนี้มีการปลูกผัก ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าดอก ก็เกษตรกรสามารถที่จะเกษตรกรมีพืชผักที่ขาย มีพืชผักจำหน่าย ตลอดทุกฤดูกาลนะครับ ก็ส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นครับ เกษตรกรก็มีอาหารเพียงพอสำหรับบริโภคในชุมชน อีกทั้งยังสามารถที่จะจำหน่ายได้ในข้างนอกอีกด้วยครับ
ปลูกสลัดแล้วก็คะน้ากันตุ้งเนี่ยค่ะ สลับ ถ้า เดือนนี้ปลูกสลัดเดือนหน้าก็ปลูกคะน้ากันตุ้งแบบนี้ค่ะ สลับกัน ถ้ามันช้ำ สลัดก็มันไม่ค่อยดีค่ะ ถ้าเวลาเพาะกล้านี่20 วัน 25 วันก็ลงปลูกในโรง พักดิน1 อาทิตย์เนี่ยค่ะ มีรายได้ดีขึ้น <laughs> ก็แต่ก่อนนี่รับจ้างทั่วไปเนาะก็ไม่พอกินถ้าหน่วยงานโครงการเข้ามาช่วยเหลือแบบนี้ก็ ดีมากเลยค่ะ
จะเห็นได้ว่าโครงการธนาคารอาหารชุมชนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก็เพื่อให้คนอยู่คู่ป่าได้อย่างพึ่งพาอาศัยกันและกัน พัฒนาพื้นที่ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ อันจะทำให้คนในชุมชน และเกษตรกรสามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันกับป่าไม้ได้อย่างยั่งยืน ทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 6 โมงเช้าทางช่อง MCOT HD กดหมายเลข 30 นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วปุ๊กกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งที่ได้รับความกรุณาจากทางEEC นะครับได้มีการเจรจากันนะครับว่าจะต้องสนับสนุนเรื่องของการศึกษา การ เปลี่ยนน้ำทะเลเป็นน้ำจืด นะครับซึ่งได้มีการหารือคุยกันแล้วนะครับ EEC ก็จะสนับสนุนในการศึกษาคราวนี้นะครับลงมุ่งไปที่มาบตาพุดกับพัทยาให้ได้ ซึ่งจะต้องแล้วเสร็จภายใน 6 เดือนนะครับแล้วก็จะเริ่มดำเนินการขับเคลื่อนเพื่อ พัฒนาเรื่องของการผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเลนะครับซึ่งเป็นต้นทุนส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นแหล่งน้ำทางเลือกหนึ่งควบคู่กับการผลิตเรื่องของน้ำบาดาล น้ำบาดาลตัวนี้ศึกษาใกล้เสร็จแล้วนะครับหากว่าเป็นไปได้เราก็จะเอาน้ำบาดาลป้อนเข้าสู่ระบบโดยตรงต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นว่าทุกอย่างกำลังเดินหน้าเข้าไปให้สอดคล้องกับแผนที่เราวางเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นการการันตีว่าน้ำในภาคตะวันออก จะมีเพียงพออย่างแน่นอนนะครับแม้ว่าในอนาคต 20 ปีจะมีปริมาณน้ำเพิ่มมากจากเดิมประมาณ 600 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรก็ตามครับ